ไอ้ดอกความมีที่จะมี ยาวยาวอาจารย์ยาว โอเคโอเค
ไปอยู่ไหมจ้า
ลีนน้ำข้าวนะครับทุกคนครับจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่ นี่นะครับ โอ้โหอร่อยอร่อยมากเลย ฝนเนี่ยก็ได้ถล่มลงมาแล้วนะครับทุกคนครับนี่นะ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนเลยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับทุกคนครับก็วันนี้นะครับผมก็ได้มาที่ ป่าอีกแล้วนะครับทุกคนครับไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรดีแล้วเนี่ยอะไรอะไรก็ป่านะครับแล้วก็วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับผมก็ได้มากับพี่น้ำนะครับทุกคน
ใช่ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ ติดตามน้องด้วยนะคะ จากช่องน้ำบ้านๆค่ะ
ครับผมแล้วก็ชื่ออะไรครับนี่
น้องเจมส์ครับ
เออน้องน้องเกมนะครับทุกคน
เจมส์เจมส์เจมส์
เจม
ใช่
อ๋อเจมนะครับมาเป็นเพื่อนนะครับทุกคนครับก็วันนี้นะเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะมานอนที่ บ้านต้นไม้นะซึ่งบ้านต้นไม้เนี่ยพังแล้วนะชำรุดหมดแล้วนะครับทุกคน
ใช่ แต่ว่าเราก็จะนัดกันสักรอบเนาะ
ใช่ครับ
มาซ่อมแซม
เราจะนัดกันสักสักรอบนะเพื่อที่จะมาปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อให้บ้านต้นไม้ของเราเนี่ยอยู่ยงคงกระพันเอาไม่ใช่อยู่อยู่กับเรานานๆนะครับทุกคนครับ
ไม่ไม่เด่น พี่ว่าไม่ต้องทำตรงนั้นก็ได้เนี่ยทำตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ก็ใช่ครับเดี๋ยว โอเคครับพี่ๆเพื่อนครับก็อย่างไรก็ตามวันนี้เนาะเราจะมานอนที่บ้านต้นไม้แล้วก็หุงข้าวประกอบอาหารนะครับแต่
ใช่
แต่ตอนนี้นะ เอ่ออันดับแรกเลยเราต้องเอ่ออะไรนะ
กางไฟชีต
กางไฟชิดแล้วก็ผูกเปลนะครับทุกคนเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะมาผูกเปลแล้วก็กางไฟชิดกันเลยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยหุงข้าวประกอบอาหารนะครับเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆนะติดตามชมแล้วก็ลุ้นกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับผม
ค่ะ
หมดจริงหมูกรอบบุ๊กหรอวะ
มันมันกะ ไอไอไอเดว่ามันยังที่ตาจะพุ่ง
เอออาจจะสวยอ่ะเหรอแต่เด่น
ด่าด้านนี้มันเลยเด้อ
มึงเอาหม้อสนามสกปรกของมึงไปกูไม่เอาแล้วเอออะไรใช้อ่ะเหรอ
ใช่เหรอ เมื่อกี้ไอ้นี้ขึ้นทีที่เข้า
มันได้ของใหม่ปุ๊บนี่เราใช้อ่ะได้เหรอ อาจจะได้ว่าอาจจะได้เราสักกันยาสามารถนี้ผมเอาหม้อสนามของเด่นมานะครับพอมันได้หม้อสนามปุ๊บเนี่ยไอเด่นมึงเอาหม้อสนามมึงไป
ข้างบน
เอ้ย
ดึงไปอีก
โอ้หน่อย
จริงๆฝั่งนี้ ซ้ายดึงให้ตึงไว้ตรงนี้ เอาทิ้งไปเลย
นี่ก่อน
ได้ได้
ก็เลยมาพอแบบ คือเจ๋งละ จะมีใจก็อีก
อืม เป็นเขาเตะไงที่เนี่ยบ้าเย่จิบเย่จีแต่ใครอยู่กันเลย นี่นะ มันจะกู้ว่าที่ไหน
อืม
ไอ้ดอกความมีที่เป็นนี่ มันมีดีมีโอ้ละ เอาเราสมารักครั้งอ่ะตึกเนี่ยนะเนี่ยพวก
เออสบายมากเลย อยากนอนเลยนะเนี่ย
เนี่ยแค่ถ้าเราทำแค่เราทำตรงนี้แหละ
อืมทำแคร่นะ
เออทำเป็นแค่ แล้วก็ข้างบนก็กางไฟชีแค่นั้นเอง
อืม
เรามาแล้วจะได้สบาย
แล้วพี่จิ๊บเขาจะว่าพี่จิ๊บชอบเหรอคะ
ดอกประจื้อนึกว่าแล้วบีมีคู่บ่ดอก
เดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะคะ ว่าแข็งแรงไหมอ๋อคนที่หนักสุดนี่น่าจะเป็นน้องเด่น <laughs> ใช่ไหมเด่น
ใช่หมูต่อ
เออ น้ำหนักเยอะสุดแล้วเนี่ย
บ่ได้เก็บบัตรแต่บ่มาเยอะกันว่า
ไหนเต้บอกว่าลดหุ่นแล้วด้วย
อืม
กล้ามเป็นมัดมัด
เราเป็นมาเลเต้นะ
เออ
แบ่งมาให้บ้างก็ได้
เอาโอเค เรียบร้อย ต่อไปแล้วก็ทำกับข้าวกันเลยดีกว่า
ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยได้กลางไฟชิดผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราทั้งสามคนนี้ก็จะปรุงข้าวประกอบอาหารนะครับแล้วก็ขยะเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับ
ใช่ ไม่รู้ว่าใครมานอนนะคะ
ใช่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นคนที่เที่ยวป่านะจะมานอนมาพักแรมนะครับ แล้วก็ขยะเนี่ยไม่เผาทิ้งเลยนะก็ไม่เป็นไร วันนี้เราจะเผาทิ้งนะครับแล้วก็ ต่อไปเนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับเราก็จะเขียนติดป้ายเลยนะครับขยะอย่าทิ้งนะครับแล้วก็ ถ้าจะมาพักแรมนะให้เผาทิ้งด้วยนะผมจะเขียนป้ายอย่างนี้เลยนะผมมาถึงผมอารมณ์หงุดหงิดมากเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเป็นคนใจดีอยู่แล้วแล้วผมจะเผา
พอหงุดหงิดเลยใช่ไหม
ผมจะเผาทิ้งเลยนะครับทุกคนโอเค
อารมณ์อารมณ์ไม่
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวเราหุงข้าวประกอบอาหารกันเลยครับ
อยู่ที่ไหนวะ
ก็เจออย่างเนี้ยแล้วว่าแม่คือว่ะ
เราก็ต้องกินอย่างอื่นด้วยดิ
ไม่ ไม่ใช่ต้องหาเต่าร้างแล้วก็หิวถ้วยอย่างเดียวนะ
<laughs> ไม่ไหวนะ
โอ้
มาเหมือนพวกเธอก็ไม่ไหวนะกินอย่างนั้นอะ
มีไฟแช็กป่ะ
ไปแช็ค
ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ก่อไฟ ลุกแล้วนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะแบ่งหน้าที่นะครับโดยที่ผมเนี่ยก็จะ หุงข้าวนะทุกคน ก็พี่น้ำเนี่ยก็จะทำกับข้าวนะ ส่วนเจมเนี่ยก็จะ ทำหน้าที่อะไรไม่ไม่รู้นะ
ทำกับข้าวเหมือนกัน
ทำกับข้าวช่วยพี่น้ำนะครับทุกคน
ใช่ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราก็จะ มาหุงข้าวกันเลยนะครับทุกคน
ต้องทำไม่ต้องแค่กินจะได้ดื่มกินใช่ไหมที่จะได้ได้มาก
โอเค พี่พี่น้ำเทเทหมดเลยนะ ข้าวเนี่ย เอาหมดเลยไหม
หมดหมดหม้อพอไหมล่ะ
พอพอน่าจะพอ
พอนะอ่ะพอก็เทเลย
มา โอเคทุกคนครับก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็ได้เทแล้วนะครับนี่เลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมา สาวน้ำข้าวก่อนนะครับทุกคน นี่ เข้าไป น้ำเข้าไปนะครับ มีคนบอกว่าเวลาที่เราเข้าป่านะครับทุกคน อย่าสาวน้ำข้าวเทลงไปในลำธารหรือไม่ก็ห้วยนะ
ไม่ถึง
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับทุกคน นานแล้วนะครับ ถ้าสถานที่ไหนที่เจ้าที่เจ้าทางแรงเนี่ยมันจะอันตรายนะครับ แต่ถ้า ผมคิดว่าในเมืองไทยนี่น่าจะไม่มีแล้วล่ะนะแต่ก็เราก็ไม่ลบหลู่นะครับทุกคน แต่
ไม่มี
ถ้าเรารู้แล้วก็เรา
เราก็ไม่
เทข้างนอกดีกว่า มาเทเสร็จแล้วนะครับ
เนี่ยนะ
เราจะซาวน้ำข้าวแค่
เหนือก่อน
รอบเดียวนะ หลังจากนั้นเราก็จะไปตั้งหม้อเลยนะทุกคน
อันนี้ก็ได้
มา
ตกจริง
ปริมาณของน้ำเนี่ยมันอยู่ที่ข้าวสารด้วยนะครับทุกคนครับ เพราะว่า
ที่นี่ก็เป็น
เรากะระยะไม่ถูกนะ ข้าวสารบางครั้งก็เยอะบางครั้งก็น้อยนะครับทุกคนผมคิดว่านะปริมาณเท่านี้น่าจะพอนะ
จะลนดีเลย
อืมโอเค เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปตั้งหม้อกันเลยนะครับ
เอาแบบนี้
ปิดฝาให้แน่นแล้วก็ ไปตั้งหม้อนะครับทุกคน มา
ช้อนอยู่ไหน
อืมฮะ
โอเคโอเค
ตอนอยู่นี่จ้า
ตั้งเลยนะครับทุกคน
ไม่มีหรอก
แต่ผมพูดว่ามันไปตัว
ตอนนี้นะผมเนี่ยก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับ เวลาที่เราหุงข้าวในหม้อสนามเนี่ยเราไม่ต้องรินน้ำข้าวนะครับทุกคนครับรอให้มันเดือดแล้วก็มันจะสุกอัตโนมัติเองนะครับทุกคนครับคล้ายๆแบบว่าหม้อไฟฟ้านะครับทุกคนครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ น้องเกมนะน้องเจมนะครับทุกคนก็ได้ ตั้งแกงแล้วนะครับแกงเนี่ยจะเป็นแกงผักกาดเหรอแกงอะไรนะ
ใช่ผักกาด
ผักกาดนะครับแล้วก็มะกอกนะครับ
เออ
คือสองเมนูเลยนะแต่วันนี้จะมีกี่กี่เมนูเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆนะ มาลุ้นกันเลยนะครับ ทุกคนครับ เอ่อเพื่อนเต้ของผมนะมันบอกว่าเวลาที่เข้าป่านะครับเวลาเข้าป่ากับพี่น้ำเนี่ย เขาชอบมากเพราะว่าอะไร พี่น้ำเนี่ยแบก อุปกรณ์ อาหารการกินเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนเสบียงพวกนี้นะจะเยอะมากแกบอกว่าแกชอบมากนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไร
มากับพี่น้ำแล้วอิ่มใช่ไหม
มันกินแล้วมันอิ่มนะครับทุกคนครับ ก็เลยแกชอบครับเวลาที่เข้าป่ากับพี่น้ำนะครับทุกคนครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำแกงก่อนนะครับทุกคนครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราจะอัปเดตอีกช่วงระยะหนึ่งนะครับทุกคน
รีบมาเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ก็หุงข้าวเสร็จแล้วนะคะอ่างไฟอยู่นะคะ ต่อไปเราก็ทำกับข้าวนะคะนี่กับข้าวของเราเราก็ได้ต้มแล้วเนาะ
นี่นะครับทุกคนครับที่น้ำของเราเนี่ยก็จะทำแกงเผ็ดให้เรากินนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนนี่
กัน
นี่นะครับ อันนี้ใส่อะไรครับพี่น้ำเกลือใช่ไหมครับ
ชูรสจ้าผงนัว
ชูรส ชูรสนะครับทุกคนครับพี่น้ำเนี่ยขาวมากเลยนะ
ใช่
ผมอายเลย
<laughs>
<laughs>
เทียบไม่ได้เลย
เทียบไม่ได้เลยนะครับนี่
อันนี้เกลือ
เขาเรียกว่ามากับเชฟนี่คือแบบว่ารอกินอย่างเดียวนะ ยิ่งผมเนี่ยกินจกด้วยนะครับ
กินจุ
กินจุกอ่ากินจุกกินจุกนะ
กินจก
อ่าภาษาไทยอ่ะไม่แข็งแรงนะครับทุกคนครับ แต่ความรักผมนี่แข็งแรงนะครับ
สอนภาษากะเหรี่ยงวันละคำดิ
วันละครับอ้อมีแปลว่ากินข้าวนะครับ
โอเค
นะครับอ้อมีนะครับย้ำนะครับอ้อมีอันนี้เป็นภาษากะหล่างนะอ้อมีนี่กินข้าวแต่อั้งมีนี่เน่ภาษากะเหรี่ยงนะ
โอที สวัสดีตอนเช้านี่คือโวลายีนะคะ
รัวลากีนะครับ ถ้าเป็นภาษาสำเนียงอื่นเนี่ยก็เอามาชัมเพอร์พอดีพอ
อำเมืองช่อมเปิด
สวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะครับทุกคน
เอาใบอันนี้ให้พี่
โอเคเดี๋ยวเราจะรอตอนที่
มะกรูด เอ้ย
กับข้าวของเราเสร็จแล้วก็เราจะพร้อมรับประทานอาหารกันเลยนะครับทุกคนครับผมนี่นะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็หุงข้าวประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นแกงอะไรนะ
มะกรูด เออ มะ มะกอก
มะกอกนะครับแล้วก็แกง
ผักกาด
ผักกาดนะครับแล้วก็
ปลาย่าง
ปลาย่างน้ำพริกกุนเชียงนะครับแล้วก็
กุ้งเชียง ปลาผัดเผ็ดเนื้อไก่
เนื้อไก่ผัดเผ็ดนะโอ้โห จะแซ่บอีหลียังไงเนี่ยพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยมาดูกันเลยนะ
อร่อยอร่อยแน่นอน
โอเคพี่ๆเพื่อนๆครับเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามากินข้าวกันเลยนะครับนี่นะครับทุกคนครับแกงเนี่ยอ่า แกงผัดเผ็ด อ่าเนื้อไก่นะครับ นี่ แล้วก็กุ้งเจียงนะกุ้งเจียงอืม นี่นะครับ โอ้โหอร่อยอร่อยมากเลย อืม อร่อยครับทุกคน แล้วก็มีปลาด้วยนะ รู้สึกว่าปลานี่ไม่มีใครกินเลยอ่ะ
มันมีที่แบบอร่อยกว่านี้ไง
อืม
คนก็เลยไม่มองกันละ
ใช่ นี่นะครับทุกคน อือหือ รสชาติของปลาเนี่ย อร่อยนะ
อร่อยนะ
อร่อยปลาแห้ง
ใช่พี่พี่ เอฟ ซี ที่มาหาเขาเอามาให้
ใช่ไหม
ใช่
วันนั้นผมไม่ได้ไปด้วยเสียดายมากเลย
เขาเป็นมากกว่าพี่ เอฟ ซี แล้วนะ
<laughs>
เขาน่ารักมากเลย
ขับเป็นขับเป็นมากกว่า เอฟ ซี นะแต่ขับขับถึงระดับแบบ
เป็นพี่ค่ะเป็นพี่หมายถึงเป็นพี่ค่ะ
เป็นพี่เลยนะ <coughs> นี่นะ โอ้อร่อยมาก อืม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ โอ้ อร่อย
เป็นไง
อร่อยพี่อร่อย โอ้
หวานนะ
ทุกคนครับก็ตอนนี้นะ เราทั้งสามคนเนี่ยก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะปากผมนี่แดงเลย เผ็ดนะเผ็ดเผ็ดเดี๋ยวอร่อยนะครับทุกคน พี่น้ำเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็น้องเจมเนี่ยก็อยู่ฝั่งนู้นเลยนะส่วนผมเนี่ยก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนครับ
ในประดานที่มานี่ก็ตัวเล็กสุดแล้วนะคะ
ใช่ครับ <laughs> โอเคครับพี่ๆเพื่อนครับก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะเราก็จะขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็อีกระยะหนึ่งนะจะล้างหน้าล้างตาแล้วก็ มาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนดึกนะครับทุกคนครับ
ตุบูแย่บะ
ทุกคนครับก็ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งจะหกโมงแล้วนะครับฝนเนี่ยก็ได้ถล่มลงมาแล้วนะครับทุกคนครับนี่นะ
หนาวมาก
บรรยากาศหนาวมากมากเลยนะครับทุกคนครับ โอ้ยฝนตกลงมาแล้ว มันไม่ใช่ฤดูฝนนะเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไร เรามีไฟชิดนะเพื่อที่จะ
แต่ไม่รู้ว่าไฟชิดจะเอาอยู่หรือเปล่านะ
ให้ นะถ้าไฟชิด
เพราะว่ามันขาดด้วย
ใช่มันทะลุนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เป็นไรน่าจะ ได้ในระดับหนึ่งนะโอเคครับพี่ๆเพื่อนครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ พัก ต่อนะครับแล้วก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งช่วงเวลากลางคืนนะครับผม
ตกหนาวมาก อืม เชื่อที่ไหน เชื่อไหนไม่เชื่อ
ใช่
ใช่
ใช่เหรอ นี่โดนส่งมา
ใช่ไหม
เมื่อพี่นัทได้ให้เป็นเลน
ครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มแล้วนะครับทุกคน บรรยากาศที่นี่นะเย็นจะเยือกเลยนะทุกคนผมบอกได้เลย
เย็นละเยอะ
เย็นละเยือกนะ นะนั่นแหละนะทุกคน ก็ฝนเนี่ยหยุดตกแล้วนะครับทุกคน
แต่ก็ยังตกอยู่นะปล่อยๆไป
อืมแบบฝนตกแบบปล่อยๆนะครับทุกคนครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับ ในค่ำคืนนี้ ฝนจะตก แดดจะขึ้นฟ้าจะร้องยังไงก็ต้องอยู่ให้รอดนะครับ แล้วก็ต้องเอาตัวรอดนะ เพราะว่า พื้นที่ของผมเนี่ยมันมีรั่วนะครับ บางจุดมันมีรั่วนะ
ใช่
แต่ถ้าค่ำคืนนี้ถ้าไม่รอดจริงๆก็ ก็ต้องเอาให้รอดแหละ อืม นะครับทุกคนไหนๆก็นมาในป่าแล้วถ้าจะกลับบ้านก็ ไม่ไหวแล้วนะครับทุกคนครับ ก็ พี่น้ำบอกว่าพี่น้ำเคยมานอนที่นี่นะ
อืม
คลิปละล่าสุด ก่อนนู้นอ่ะ
ใช่เมื่อไม่นานเนี่ย
อืมมีคนเนี่ยเที่ยวป่านะครับ ซึ่งพี่น้ำเองก็มากันแค่สามคนนะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงล้วนๆเลยนะครับทุกคน พี่น้ำก็เลยกลัวนะวันนี้ผมมา เป็นเพื่อนไม่ใช่ผมมาเป็นเพื่อนผมก็มาถ่ายคลิปด้วยด้วยกันนะ
ชวนกันมา
ใช่ครับเพราะว่ามากันแค่ผู้หญิงเนี่ยผมก็
เป็นไปได้
อย่าอันตรายนะครับ
จริงอันตรายนะ
อันตรายนะผมก็เลยมาเป็นเพื่อนอย่างน้อยก็มีผู้ชาย ดีๆแล้วรออย่างผมคนหนึ่งก็โอเคนะ อืม
ดูชมตัวเอง
<laughs> โอเคนะครับทุกคนครับก็เอาไปนว่าผมมา มามากับพี่น้ำนะครับอย่างน้อยก็มีผู้ชาย
ก็อุ่นใจดี
นะครับใช่อุ่นใจเวลาเวลาเข้าป่าแล้วเราเจอสิ่งแปลกๆมากมายนะสิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เรารู้นะ แต่เราต้องระมัดระวังทุกเมื่อนะอันตรายเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับ ในในธรรมชาติที่สวยงามนะครับแต่ก็ยังมีความแอบแฝงไว้ด้วยกับ อะไรนะความอันตรายนะทุกคนอย่าไปหลงแล้วก็อย่าไปเชื่อกับธรรมชาติที่แบบ สวยงดงามตามากเกินไปจนลืมตัวว่ามีคนอันตรายแอบแฝงอยู่อะไรเงี้ย
เพราะว่าเราอยู่ใกล้ชายแดนอยู่นะ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ชายแดนด้วยนะทุกคนก็เลยอย่าไป คือที่เขา ที่เขาพูดว่าแล้วนะอย่าไปวางใจทางแล้วนะ
อย่าไว้ใจคนอย่าไว้ใจทาง
เออ อย่าไว้ใจคนอย่าวางใจทางนะครับทุกคนครับก็นั่นเลยนะอันนี้ก็จะเป็นคำเตือนของผมนะครับผม เอฟ ซี ท่านไหนที่ดูแล้วก็ โปรดพิจารณาญาณในการรับชมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อเตือนใจนะครับใครที่คิดจะเข้าป่านะครับ อย่าไปคนเดียวไปกับผู้ชำนาญหรือไม่ก็ ไกด์นำทางนะครับจะปลอดภัยและดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเราไปคนเดียว นะครับถ้าเราเจอคนเนี่ย คนเนี่ยอันตรายกว่าสิ่ง อย่างอื่นนะ เพราะว่าถ้าเราไปเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายร่างกายเราได้นะครับแล้วก็ เราไปบางครั้งเราต้องระมัดระวังสัตว์ป่านะครับ อย่างเช่น ช้างพวกนี้นะครับทุกคน ก็ฝากเป็นข้อเตือนใจข้อนี้ด้วยนะครับ ก็อย่างไรก็ตามนะครับในค่ำคืนนี้ก็คงไม่มีอะไรอธิบายมากมายนะ นะครับว่าผมพูดมากพูดมากไม่พอพูดไทยไม่ชัดด้วย นะครับทุกคนโอเค
เป็นไร เรื่องของ
ก็ไม่เป็นไรเนาะ ฟังฟังกันไปนะครับทุกคนครับก็โอเคครับในค่ำคืนนี้ เราทั้งสามคนเนี่ยขออนุญาตเข้านอนก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้เช้ากับภาพบรรยากาศ ในรอบๆแคมป์ของเรานะครับไม่รู้ว่าจะสวยหรือว่าไม่สวยนะถ้าฝนตก เราจะไม่เก็บภาพบรรยากาศนะครับเก็บไปก็เท่านั้นฝนตกนะครับทุกคนแต่ถ้าฝนไม่ตกเนี่ย ทุกคนอาจจะได้ดูธรรมชาติที่สวยงามที่ทุกคนรอคอยมานานแสนนานนะครับ ไม่เหมือนบ้านร้างนะครับโอเคในค่ำคืนนี้ เราทั้งสามคน บอกลาทุกคนว่า Good night นะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ทุกคนครับ ก็เช้าวันใหม่วันนี้ถือว่าอากาศเนี่ยสดใสแล้วก็ดีมากๆเลยนะ ไม่นับว่าฝนตกนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เมื่อคืนฝนเนี่ยยังตกปล่อยๆนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้ตื่นขึ้นมา ก่อไฟนะครับ ทุกคนครับนี่นะ นี่นะครับ ทุกคนกล้องผมเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยตกแตกนะครับ ทุกคน เห็นอย่างนี้ไหมเนี่ยตรงเนี้ยเออมันตกแตกนะครับ ไม่รู้ไหมเอ้ย ไม่รู้ว่าไปโดนอีท่าไหนนะครับ ทุกคนครับ <laughs> ก็เลยแตกนะครับ โอเคอย่างไรก็ตามนะครับ ทุกคนครับเช้าวันใหม่วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะตามเก็บภาพบรรยากาศรอบๆแคมป์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราทั้งสามคนเนี่ยก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับหากพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและ พี่น้ำแล้วก็น้องเจมส์ด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่เราทั้งสามคนเนี่ยก็จะได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับหวังว่าคลิปนี้ถึงแม้ไม่มีประโยชน์มากอย่าง ไม่เอ่อถึงแม้ไม่มี ความรู้อย่างน้อยก็มีนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับไม่ไม่มีเลยไร้สาระอะไรเออเออนั่นแหละผมพูดไม่ถูกเหมือนกันครับ <laughs> นั่นแหละนะทุกคนครับผมก็การค้าธรรมชาตินะก็คงไม่มีอะไรมากนอกจากหุงข้าวประกอบอาหารแล้วก็นั่งแคมนอนแง่แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็เดินทางกลับบ้านมีเพียงเท่านี้นะไม่มีอะไรที่มากกว่านั้นนะครับแต่อยาก เข้าไปในป่าลึกเนี่ยเราต้องระมัดระวังสัตว์ป่าพวกนี้นะ แต่ถ้าเขายังอยู่ในแบบว่าเขตไทยเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะแต่ฝั่งพม่านี่ถ้าไม่ระมัดระวังตัวยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ก็นับว่าคุณ ประมาทแล้วนะครับทุกคนครับก็โอเคเดี๋ยว ผมเนี่ยก็จะ เก็บภาพบรรยากาศแล้วก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
เออกินมันผลพ่อปะดอ ครับดอ